สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูนงนุชโกสุมนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะทำให้รูปแบบการเรียนการสอนต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ในบางช่วงเวลาเราก็เปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนจากการเรียนที่โรงเรียนไปเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะคะซึ่งแน่นอนที่สุดนะคะเครื่องมือที่ใช้เรียนออนไลน์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะเราใช้โทรศัพท์มือถือเข้าเรียนออนไลน์ผ่านโปรแกรมต่างๆเช่นโปรแกรม Zoom หรือการถ่ายภาพ ส่งวิดีโออัดวิดีโอส่งงานต่างๆผ่านกลุ่มไลน์ห้องใช่ไหมคะคุณครูก็เชื่อว่านักเรียนคงจะเคยประสบปัญหาเครื่องมือถือค้างนะคะแล้วนักเรียนมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ เอาละค่ะคุณครูก็มีวิธีการแก้ปัญหามาฝากนักเรียนนะคะ ถ้าสมมุตินะคะโทรศัพท์ของเรานะคะสามารถแกะฝาหลังออกได้นะคะเราก็แกะออกแล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกนะคะเพื่อให้เครื่องนั้นมันชัตดาวน์โดยอัตโนมัติหลังจากนั้นเราก็ประกอบเข้าไปใหม่แล้วก็กดปุ่มเปิดขึ้นมานะคะโทรศัพท์ของเราก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ในกรณีที่ไม่สามารถเปิดฝาหลังออกได้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะกดปุ่ม power หรือปุ่มเปิดปิดค้างเอาไว้ประมาณ 20 วินาทีนะคะเครื่องมันก็จะชัตดาวน์โดยอัตโนมัตินะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนกดปุ่มเปิดขึ้นมาใหม่โทรศัพท์ของเราก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณนุชก็มีวิธีการแก้ปัญหาในกรณีที่โทรศัพท์ตกน้ำหรือโดนน้ำมาฝากนักเรียนนะคะ 1ค่ะหากโทรศัพท์มือถือตกน้ำให้รีบนำขึ้นมาทันทีนะคะ 2ก็คือห้ามเปิดหรือปิดเครื่องเด็ดขาดหรือกดปุ่มฟังก์ชันอะไรต่างๆก็อย่าเปิดนะคะเพราะมันอาจจะลัดวงจรได้นะคะ3ก็คือใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้งนะคะ4ก็คือนะคะถอดอุปกรณ์มือถือกรณีที่สามารถถอดได้นะคะให้รีบถอดออกนะคะ5ก็คือนำข้าวสารนะคะ นำไปแช่ในข้าวสารนะคะให้มันดูความชื้นนะคะ ช่วยทำให้โทรศัพท์นั้นแห้งเร็วนะคะ 6เมื่อมือถือนั้นแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้นำมาประกอบหรือนำมาตรวจเช็คดูอีกครั้งโดยการเปิดนั่นเองนะคะ ถ้าโทรศัพท์ของเรานั้นได้ทำมา6ขั้นตอนแล้วนะคะแล้วมันสามารถใช้งานได้ตามปกติเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินซ่อมนะคะแต่ในกรณีที่เราทำ6ขั้นตอนแล้วนะคะโทรศัพท์ของเราก็ใช้งานไม่ได้นะคะเราก็เอาส่งร้านเข้าซ่อมนั่นเองค่ะ ข้อควรระวังในกรณีที่โทรศัพท์ตกน้ำนะคะ 1. ห้ามเปิดปิดเครื่องทันทีนะคะ เพราะจะทำให้ระบบไฟฟ้าภายในเครื่องนั้นช็อตหรือลัดวงจร 2. ห้ามชาร์จแบตมือถือนะคะ 3. ห้ามนำไดร์เป่าผมมาเป่าเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้โทรศัพท์เรานั้นได้รับความเสียหาย 4 ก็คือห้ามนำโทรศัพท์ไปตากแดดจะส่งผลทำให้โทรศัพท์มือถือได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน 5 นะคะ ห้ามนำโทรศัพท์นั้นไปเข้าไมโครเวฟเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจจะทำให้เครื่องระเบิดได้นะคะ 6 ก็คือห้ามเป่าลมนะคะ เพราะว่าถ้าเราเป่าลมนั้นเหมือนการที่เราเป่าน้ำเข้าไปในตัวเครื่องอีกนะคะ สำหรับข้อแนะนำหรือเก็บความรู้เรื่องโทรศัพท์มือถือตกน้ำนั้นนะคะ คุณครูก็นำมาฝากนักเรียนก็หวังว่านักเรียนนะคะ เมื่อประสบปัญหานั้นจะสามารถนำเอาความรู้นั้นไปประยุกต์ใช้ไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอจากสสวทนะคะ มาฝากนักเรียนด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
นักเรียนคะ นักเรียนมีกีฬาที่ชอบ และมีนักกีฬาที่เป็นไอดอลของเราไหมคะ โป้งเขาก็มีกีฬาที่ชอบเหมือนกันค่ะ นักเรียนพอจะเดาออกไหมคะ กีฬาอะไร ถูกต้องค่ะ ตะกร้า อุ้ย ไม่ใช่ค่ะ ตะกร้อ และในบทเรียนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับโป้งนั้น เราไปติดตามชมในบทที่ 7 แฟนตะกร้อกันค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทนี้คือ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา เรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ถ้านักเรียนใช้งานคอมพิวเตอร์ แล้วเครื่องไม่ตอบสนอง นักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไรคะ นักเรียนสามารถกดพักเพื่อทำกิจกรรม และกดเล่นต่อเมื่อได้คำตอบแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้คำตอบที่หลากหลาย เยี่ยมมากเลยค่ะ มีทั้งสอบถามคุณครูและผู้ปกครอง หรือใช้คำสั่งคอมพิวเตอร์ เช่น npark เพื่อปิดโปรแกรม หรือ Restart เพื่อเริ่มระบบใหม่ โป้งเองก็มีปัญหาใช้งานคอมพิวเตอร์ แล้วเครื่องไม่ตอบสนองเช่นกัน แต่โป้งจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนนั้น จะเหมือนกับวิธีของนักเรียนหรือเปล่านะ ไปติดตามชมกันต่อเลยค่ะ เดือนหน้าจะมีการแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์ที่สนามกีฬาชุมชนไกลบ้านของโป้งและก้อย โป้งได้ส่งข้อความไปหาพี่ท็อปนักตะกร้อในดวงใจด้วยค่ะ แต่ส่งข้อความไปก็นาน แล้วทำไมพี่เขาไม่ตอบกลับมานะ สงสัยต้องขอดูข้อความที่โป้งส่งไปหน่อยละค่ะ อ๋อ ข้อความเป็นแบบนี้นี่เอง นักเรียนคิดว่าข้อความที่โป้งส่งไปควรจะปรับปรุงอย่างไรบ้างคะ เพื่อให้พี่เขาตอบกลับมา นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่อหาคำตอบ และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อมาฟังเฉลยกันนะคะ เก่งมากค่ะ การติดต่อกับผู้ที่ไม่รู้จักมาก่อน เราควรแนะนำตัวเองก่อน และใช้ภาษาที่สุภาพ โดยแจ้งชื่อและจุดประสงค์ที่เราต้องการติดต่อกับอีกฝ่ายให้ชัดเจนนะคะ ดังตัวอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขียนแบบนี้คนอ่านก็รู้สึกดี เพราะแสดงถึงมารยาทที่ดีต่อกัน ได้ข่าวว่าพี่ท็อปนักตะกร้อติดต่อกลับมาด้วย ยินดีกับโป้งด้วยนะคะ เอ โป้งกับก้อยทำอะไรกันอยู่นะ อ๋อ กำลังเปิดเว็บไซต์เพื่อหาข้อมูลและรูปภาพของพี่ท็อปเพื่อตกแต่งภาพสำหรับให้พี่ท็อปเซ็นชื่อนั่นเอง ดูตั้งใจกันมากเลยค่ะ เกิดปัญหาแล้วค่ะ เมาส์ไม่ขยับ โป้งกับก้อยจะทำยังไงกันดีคะเนี่ย อ้าว รอจนหลับกันไปหมดแล้ว ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำอย่างไรกันดีคะนักเรียน เมื่อโปรแกรมขึ้นหน้าต่างคำว่า not responding แสดงว่าโปรแกรมไม่ตอบสนองแล้ว ต้องปิดโปรแกรมไปก่อน โดยการกด Ctrl Alternate Delete พร้อมกัน จากนั้นคลิกที่ Task Manager จะปรากฏหน้าต่างโปรแกรมให้เราเลือกโปรแกรมที่ต้องการปิด และคลิก End Task หรือ End Process ค่ะ ในบางระบบปฏิบัติการ การสั่งปิดโปรแกรมใช้คำสั่ง force quit ในขณะที่นักเรียนกำลังทำงาน นักเรียนควรเซฟงานไว้เรื่อยๆ ไม่เช่นนั้นหากเครื่องค้างอีก นักเรียนอาจต้องเริ่มทำงานใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ หลังจากที่โป้งตกแต่งภาพพี่ท็อปเรียบร้อยแล้ว ก็นำภาพไปแชร์ไว้บนกระดานสนทนา และบอกอีเมลของตนเอง ไว้บนเว็บไซต์แฟนคลับพี่ท็อปอีกด้วย ตอนนี้คงนั่งชื่นชมผลงานตัวเองอยู่แน่ๆ แต่เอ๊ะ ทำไมโป้งทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ อ๋อ หลังจากที่โป้งแชร์อีเมลไว้บนเว็บไซต์แฟนคลับของพี่ท็อป โป้งก็ได้รับอีเมลขายของ ชวนทำงาน แนะนำที่พัก ส่วนลดอาหารจากคนอื่นๆ ที่ติดต่อมาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ การที่เราแชร์อีเมลไว้ในที่สาธารณะ จะทำให้คนอื่นที่เห็นสามารถติดต่อเรามาได้ เราเรียกอีเมลหรือข้อความที่ส่งมา โดยผู้รับไม่ได้ร้องขอนี้ว่าสแปมค่ะนักเรียน สแปมคือข้อความที่ส่งมาโดยผู้รับไม่ได้ร้องขอ ซึ่งอาจทำให้ผู้รับข้อความเกิดความไม่พอใจ เช่น โฆษณาหรือข้อความต่างๆ โฆษณาชวนเชื่อ หลอกลวงเพื่อวัตถุประสงค์อื่น เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างอันแรกนะคะ ให้คลิกลิงก์เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วจดจำรหัสผ่านเข้าไปใช้ระบบแทนเราค่ะ ตัวอย่างต่อมาให้คลิกลิงก์เพื่อสมัครสมาชิก และเก็บค่าบริการโดยที่เราไม่ตั้งใจ ตัวอย่างที่ 3 ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อลงทะเบียนเล่นเกม แล้วนำข้อมูลของเราไปใช้ ถ้าเรากรอกไปก็จะมีข้อมูลชื่อ วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งข้อมูลอาจถูกนำไปใช้ขายได้ค่ะ และตัวอย่างสุดท้าย ให้ติดตั้งโปรแกรมหรือลบโปรแกรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่น ไวรัส โปรแกรมขโมยข้อมูล แล้วเราจะป้องกันสแปมอย่างไรดีคะ วิธีแรกค่ะ เราไม่ควรโพสต์ หรือเผยแพร่อีเมล ชื่อบัญชีผู้ใช้ และข้อมูลส่วนตัวในที่สาธารณะ หรือถ้าได้รับอีเมลที่เป็นสแปมมาแล้ว ให้กดรายงานสแปม แต่ถ้าเป็นสแปมในโทรศัพท์มือถือ หรือโปรแกรมสนทนา ให้ทำการบล็อก หรือปิดกั้นชื่อบัญชีนั้นไปเลยค่ะ นอกจากสแปมยังมีฟิชชิงซึ่งเป็นการหลอกลวง โดยให้ผู้ใช้คลิกลิงก์ไปยังเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมา เพื่อเลียนแบบเว็บไซต์จริง เพื่อให้ผู้ใช้กรอกข้อมูล และนำข้อมูลไปใช้ ซึ่งข้อมูลเราอาจไปอยู่กับมิจฉาชีพได้ จากตัวอย่างในภาพมีอีเมลให้ติดต่อกลับ แล้วให้เราคลิกลิงก์เพื่อติดต่อกลับ แต่ถ้าสังเกตให้ดี จะเห็นว่าชื่อลิงก์ไม่ตรงกับอีเมลที่ส่งมาค่ะ นอกจากการหลอกลวงอย่างสแปมและฟิชชิงยังมีการหลอกลวงให้เล่นเกมได้ด้วยนะคะนักเรียน จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เชิญชวนให้เล่นเกมโดยให้เหรียญฟรีก่อน พอเราเล่นจนติด เหรียญหมด ชักชวนให้ซื้อเหรียญเพิ่ม พอเรารู้ตัวว่าติดเกม เสียเงิน เสียเวลาไม่อยากเล่นแล้ว เขาก็จะชักชวนให้เล่นเกมทุกวัน โดยให้ของขวัญพิเศษ เช่น หัวใจ เหรียญพิเศษ หลอกลวงให้เราซื้อไอเทม แต่เมื่อซื้อแล้วอาจไม่ตรงกับความต้องการ จึงต้องเสียเงินซื้อไปเรื่อยๆ ค่ะ การเล่นเกมมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นักเรียนควรเล่นเกมให้เป็นเวลา ใช้เพื่อฝึกพัฒนาการ เล่นอย่างมีสติไม่ให้ถูกหลอกลวงนะคะ นักเรียนยังหาเงินเองไม่ได้ ไม่ควรเล่นเกมเสียเงินดีกว่าค่ะ นอกจากที่เราต้องรู้จักป้องกันตัวเองจากการหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ต ทั้งสแปมหรือฟิชชิงแล้ว นักเรียนก็ควรสำรวจพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของเรา ให้มีวิธีการใช้งานให้เหมาะสมด้วยนะคะ แล้วการใช้งานที่ไม่เหมาะสมมีอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันค่ะ ตัวอย่างแรก ตัดต่อภาพผู้อื่น แล้วแชร์ในสังคมออนไลน์ เป็นการสร้างความเสียหายให้บุคคลอื่น ผิดกฎหมายด้วยค่ะ ตัวอย่างต่อมา แอบใช้ชื่อบัญชีของผู้อื่น และโพสต์ข้อความที่ไม่เหมาะสมทำให้เพื่อนเกิดความเสียหาย และตัวอย่างสุดท้ายนำภาพไม่เหมาะสมของผู้อื่นไปเผยแพร่ ตัวอย่างนี้ก็ผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเช่นกันค่ะ ชวนคิด ถ้านักเรียนพบว่าเพื่อนคนหนึ่งนำภาพของเพื่อนอีกคนไปตัดต่อให้ดูขบขัน และแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ นักเรียนจะทำอย่างไร เพราะอะไรคะ นักเรียนสามารถกดพักเพื่อทำกิจกรรม และกดเล่นต่อเมื่อได้คำตอบแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ถ้าเราสนิทกับเพื่อนคนนั้น เราก็ควรบอกเขาไม่ให้ทำแบบนั้น เป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ไม่น่ารักเลยนะคะ ไม่เคารพสิทธิผู้อื่น ดังนั้นเราไม่ควรใช้งานอินเทอร์เน็ตเพื่อกลั่นแกล้งผู้อื่นนะคะ และคุณครูเชื่อว่านักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคน จะใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างเหมาะสมแน่นอนค่ะ เอ๊ะ มีข้อความอะไรเด้งขึ้นมาในมือถือคุณครูคะเนี่ย ขอแสดงความยินดี วันนี้เป็นวันครบรอบการก่อตั้งบริษัท ได้ส่งผู้โชคดีเพื่อรับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพโตเกียว พร้อมที่พักฟรี คลิกด่วนเพื่อกรอกข้อมูล และรอรับสิทธิพิเศษนี้ จะไปเคาะประตูถึงหน้าบ้านท่านเลย ถ้าเป็นนักเรียนจะคิดโอเคไหมคะ แล้วถ้ากรอกข้อมูลเพื่อชิงโชค สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แล้วนักเรียนจะปฏิบัติอย่างไรดีคะ ถูกต้องค่ะ ถ้าเรากรอกข้อมูล เช่น ชื่อ เบอร์โทรศัพท์ เลขบัญชีธนาคาร ข้อมูลของเราก็อาจถูกนำไปขาย และข้อมูลอาจอยู่กับมิจฉาชีพได้ ซึ่งเราควรตรวจสอบที่มา ใครเป็นคนส่ง เชื่อถือได้หรือไม่ หรืออาจจะปิดหน้าต่างไปเลยก็ได้ค่ะ เกร็ดน่ารู้ malware คือโปรแกรมที่เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต และสร้างความเสียหายให้กับข้อมูลหรือกับอุปกรณ์ malware มีหลายประเภท เช่น ไวรัส สปายแวร์ โทรจัน เวิร์ม แต่ละประเภทจะมีรูปแบบการโจมตีและสร้างความเสียหายแตกต่างกัน วิธีป้องกันคือไม่คลิกลิงก์หรือไม่เข้าเว็บที่ไม่น่าเชื่อถือ ติดตั้งและอัปเดต โปรแกรมป้องกันไวรัสให้ทันสมัยอยู่เสมอค่ะ มาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันนะคะนักเรียน เราสามารถใช้คำสั่ง end task หรือ end process หรือ force quit ในการปิดโปรแกรมที่ไม่ตอบสนองการทำงาน การติดต่อกับผู้ที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ควรแนะนำตัวและใช้ภาษาที่สุภาพในการติดต่อสื่อสาร สแปม คืออีเมล หรือข้อความที่ส่งมาโดยผู้รับไม่ได้ร้องขอ ซึ่งอาจส่งมาเพื่อโฆษณาสินค้า หรือต้องการหลอกลวง การป้องกันสแปมทำได้โดยไม่แชร์อีเมลไว้ในที่สาธารณะ และเมื่อได้รับอีเมลหรือข้อความสแปม ควรรายงานในระบบ เพื่อจะไม่ได้ข้อมูลจากผู้ส่งนั้นอีก ฟิชชิงเป็นการหลอกลวง โดยให้ผู้ใช้คลิกลิงก์ไปยังเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมา เลียนแบบเว็บไซต์จริง เพื่อให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลและนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ การหลอกลวงให้เล่นเกม เช่น เชิญชวนให้เล่นเกมโดยใช้เหรียญฟรี และกระตุ้นให้ซื้อไอเทมเพิ่มเติม ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ควรระมัดระวัง ใช้งานอย่างรู้เท่าทัน และไม่สร้างความเสียหายหรือความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ในที่สุด โป้งก็ได้รับประสบการณ์การแก้ปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์ และการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย คราวนี้ก็ได้เจอพี่ท็อปดังตั้งใจแล้วค่ะ นักเรียนเองก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้เพื่อป้องกันตัวเองจากภัยบนอินเทอร์เน็ต และไม่กลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายสำหรับวันนี้คุณครูขอไปชมพี่ท็อป อุ้ย ไปชมการแข่งขันตะกร้อพร้อมกับโป้งและก้อยก่อนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ครูก็หวังว่านักเรียนนะคะ จะได้รับความรู้ดีๆมากมายจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆ จากสสวทนะคะ สื่อการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสาระความรู้ดีๆนะคะ เรื่องโทรศัพท์ตกน้ำจาก www.frank.co.th นะคะ ที่นำความรู้นะคะ ผลิตสื่อผลิตรูปภาพนะคะ มาให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษากันนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงเรียนหน้า สวัสดีค่ะ เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ